ช่วง Expert Online สนับสนุนโดยไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Expert Online กับผม SatapolCEO ครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนำเรื่องราวของ YouTube มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้และรับฟังกันอีกแล้วนะครับ ในตอนที่แล้วคงยังจำได้นะครับ ผมได้พูดถึงคนที่มีรายได้สูงสุดในโลกของ YouTube นะครับ แล้วก็คนไทยโมเดลความสำเร็จของคนไทยที่ประสบความสำเร็จในการสร้างรายได้จาก YouTube รวมทั้งสร้างชื่อเสียงด้วยและในตอนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้ผมได้นำตัวอย่างของบุคคลที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกของ YouTube เป็นอันดับหนึ่งของโลก และช่วงที่สองนะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับช่องของคนไทยที่ประสบความสำเร็จมากนะครับสำหรับนักแคสเกม ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยยังมีความสามารถเช่นนี้อีกมากมายนะครับ เพียงแค่วันนี้พวกเราตัดสินใจลงมือทำธุรกิจออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะธุรกิจการสร้างคอนเทนต์บน YouTube นั้น สามารถสร้างรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำที่คุณผู้ชมไม่สามารถคาดฝันถึงได้เลยล่ะครับ คุณผู้ชม ดังตัวอย่างที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ แล้วก็ทำความรู้จักพร้อมๆกันในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะได้ยกตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จช่องแรกนะครับ ช่องนี้ใช้ชื่อว่าช่องพิธิพายไปดูรายละเอียดช่องเขาครับ พิธิพายนะครับเป็นช่องที่คนไทยเรียกว่านักแคสเกมนั่นเองนะครับ ช่องพิธิพายนั้นก่อตั้งเป็นสัญชาติจดทะเบียนในประเทศสวีเดนนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มของเกมนะครับ แล้วก็ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบ นะครับ แล้วก็มีจำนวนวิดีโออยู่ในช่องถึง สองพันสองร้อยห้าสิบหก วิดีโอ แต่ที่สำคัญตรงนี้ครับ มีจำนวนผู้ติดตามเขามากที่สุดในโลกนะครับ ก็คือถึง สามสิบสี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสี่ คนด้วยกัน ถ้านึกถึงประชากรในประเทศไทยอยากรู้แค่ไหนนะครับ ก็จะบอกได้ว่าประมาณครึ่งหนึ่งของประชากรของคนไทยติดตามเขานะครับ ต้องบอกว่าเขามีชื่อเสียงมากนะครับ และการที่เขามีผู้ติดตามมากขนาดนี้นะครับ จึงทำให้ยอดวิวเขาสูงถึง เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านวิวนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องอันดับหนึ่งนะครับ Social Blade เองเนี่ยได้จัดอันดับความสามารถในการทำรายได้ของช่องนี้ PewDiePie นะครับ รายได้สูงสุดที่เขาสามารถทำได้ก็คือ หนึ่ง จุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนนะครับ หรือคิดเป็นประมาณ สิบแปดจุดสอง ล้านเหรียญต่อปีนะครับ ลองคูณไปดูนะครับว่ากี่ร้อยล้านบาทนะครับ นี่แหละครับธุรกิจ YouTube นะครับ เป็นธุรกิจที่ไม่ธรรมดามากๆนะครับ เขาใช้คนเพียงแค่หนึ่งคนนะครับ แต่สามารถสร้างธุรกิจระดับร้อยล้าน หลายร้อยล้านได้นะครับ สิ่งที่คุณไม่เคยเห็นในอดีต ไม่ใช่หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ จำสิ่งที่ผมพูดไว้ได้ใช่ไหมครับ ไปดูตัวอย่างกันครับว่าเขามีรายได้ถ้าเทียบเป็นรายวันนะครับ เขามีรายได้ขนาดไหนนะครับ ตอนที่เราบันทึกเทปนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ PewDiePie สามารถทำรายได้ได้ถึง ห้าหมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐในวันเดียวนะครับ ห้าหมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐ คุณผู้ชมครับ เป็นล้านบาทเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมกับผมมีรายได้วันละหนึ่งล้านบาทนะครับ เป็นไงครับ น่าสนใจมากใช่ไหมครับ PewDiePie ไปดูช่องตัวอย่างเขาเลยครับว่า PewDiePie ทำช่องแบบไหน สไตล์การนำเสนอแบบไหน จึงมีผู้ติดตามเขามากมายขนาดนี้นะครับ สิ่งแรกเราไปดูตัวอย่างแนะนำช่องกันเลยครับ ไปดูวิดีโอแนะนำกันนิดนึงครับ
How's it going, bros? It's PewDiePie! This plane is about to crash. Well, I better crash drunk. Oh, martini. Hello. Let's lit that bitch on fire. Best martini ever. Alright, guys. I see you on the other side. Head back to your seat. It's gonna be a long flight. I have a feeling it's not gonna be that long. Alright, well, YOLO. Oh, there it is. There. I'm not sure, but I don't think there's supposed to be a hole there. Guys! Over underwater! I better save the captain! If only this train table wasn't in the... Ah, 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 oh god, oh god, oh god. Oh, all right, get to the raft. This is exactly like BioShock. Are we gonna get sucked into that? Oh! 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 All right, well that's convenient. What a great service. I mean, oh, I can't believe I survived. I better paddle. Oh, cool. I can paddle inside the boat. I gotta say, it's very pretty. I like the colors. All right, cool. Why paddle in the ocean when you can paddle anywhere? Cool. This reminds me of Forest a lot, but I think it has more substance. I mean, look, we have a stick. Look at that. Hey, pets. Sticks don't talk. Mister Crab! That's Doctor Crab, excuse me very much. I talks! Oh, look, there's so many of them. You're so kawaii. I have a doctorate. I don't deserve this. Oh my god, so many. That's so cute. Hey, hey, what are you doing, Doctor Crab? I can stab them.
Look at that, Doctor Crab. I just murdered your entire family. How does that make you feel? Who's the doctor now? Why don't you save them? If you're such a good doctor, then why is your family dead? All right, that was pretty dark and horrible. <laughs> Let's try and make a campfire. I got un, dos, tres, lumpa de dira rape marida. I'm a pretty good climber. I got ahead of to myself. <laughs> Ooh, coconuts. Man, I am... <laughs> All right. Ah! I think my arm is broke. We need to make some, some crafting tools. I looked up online how you make them. <gasps> Oh my god! Oh shit, we're gonna, we're gonna come, oh my god. We're, we're gonna make a hammer. It's kind of fun how you just fucking throw the shit there and be like, there! It's a hammer! Can't you see it? <laughs> Nailed it! Doctor Crab, Crab, calling Doctor Crab. I P I U, I P I I P I U, I. Sing it, Crab! I P I U, I P I. Shut up! Let's chop down this palm tree. It looks like it's erecting. Are you into this? You liking this? There we go. Hey, we built a raft! I'm probably gonna regret this. But we need to go to another island. I'm sailing away. Please no sharks. I'm allergic. Please no sharks. Please no sharks. Please no sharks. Oh, there's something here. Oh my god. Oh, I have to explore this. But there could be sharks. A whole new world. I need to stop singing, seriously. <gasps> What's that sound? No, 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 mom, mom, mom. I, uh, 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 uh. Go in, go in, go in. I have a gun. I'm going, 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 go, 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 go! Get up on the raft, you idiot! Ah! A whole new world. Am I getting tanned? Ah, nice. Nice and crispy. Na, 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 na. Man, if this was real life, I'd be fine. This is, this is easy. What? Rafty! Rafty? Rafty! What the? Where do you go? Well, who needs a raft to paddle? I sure as hell don't. Oh, no, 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 no! No, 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 no!
Uh, swim, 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 swim. That's a warning! I'm not gonna do it again! Please! Please! Leave me alone! Leave me alone! Oh my god, oh my god. Ah! Yeah, that's right, I have a... Oh! You bitch ass bitch. Come here, come here. Mm, mm, mm. Oh, oh, oh! I'm riding him! I'm riding a shark! Faster! Faster, you bitch ass bitch! Ah, how do you like that? How do you like that, huh? Ah, that's right! I'm the king of the sea! I'm gonna finish this swim. And then I'm gonna work on my tan a little bit more. Whew, I think we handled that pretty well. Oh, oh, no, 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 no. He brought his friends. He brought his friends. He brought his star and star. <laughs> Oh. Uh, uh, uh. <laughs> Potato, say something. Stupid potato. Oh, you're a coconut, that's why. God damn it. I, I can't even tell if we're on a new island. Oh. No way. We swam. Video games, video games, video games, video games. Finally, we made it to a new island. Hey, potatoes! I don't know you could find these on an island. Let's see if we can hit the potato in the hole. Damn it. Damn it. Where? O M G! Ah! Potato tower! Ah, shit. You'll never be a potato tower thrower. Shut up! Asshole. This is how you build, build real proper beds from IKEA. I'm Swedish, so I know this. Wow, you can only sleep at night. I've done something in my life. It's something. Doctor Crab, I made you a little bed. You look great, Doctor Crab. Oh, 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 Sharky shoe. Mm, why don't you bleed? What is this? Ah, brah. Think I'm scared of you, you piece?
It's not worth it. It's not worth it. All right. Ah! Asshole! We're not through. We're not through. Okay, so we first build a base. Drop the base. Or not. Just put it there. Then we need to build a support. Boom. Boom. All right. It's been a long day. Me and Crab are gonna go to sleep. Hello. Do you like our new house? Doctor Crab. Sorry, Doctor Crab, was it? Ah. I love you, Doctor Crab. Doctor Crab, you don't have to sleep with me. All right, I'll have to end it there. But I hope you enjoyed this video. If you want more, please hit, hit that like button, and I will be sure to do whatever you want. I don't know. Thank you for watching, and as always, stay awesome, bro.
โอเคครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับตามสไตล์หนุ่มสวีเดนนะครับก็จะมีความทะลึ่งโปกฮานะครับสนุกสนาน character ของเขาเองเนี่ยที่เป็นตัวส่งผลทำให้เขาโด่งดังนะครับเพราะว่าวิธีในการ cast เกมหรือวิธีในการบอกเล่าเกมของเขานะครับนั้นน่าสนใจถูกใจวัยรุ่นนะครับเรียกว่าถูกใจคนรุ่นใหม่นะครับจึงทำให้คนทั่วโลกนั้นติดตามเขาและใช้ช่องนี้เป็นไอดอลนะครับหรือเป็นแม่แบบในการนำมาทำต่อนะครับบุคคลทั่วโลกเลยหลายประเทศก็ใช้ความสำเร็จของ PewDiePie มาเป็นตัวอย่างความสำเร็จนะครับคุณผู้ชมครับการที่เขามีผู้ติดตามเยอะๆนะครับผมก็มีคลิปตัวอย่างมาให้ดูนะครับจะเห็นนะครับนี่ขนาด สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับมีผู้ชมคลิปของเขาถึง หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าวิวนะครับแล้วคลิปข้างล่างล่ะครับเห็นไหมครับสิบเจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีคนดูถึงหนึ่งล้านสี่แสนนะครับหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับสองล้านสี่แสนวิวโอ้พระเจ้านะครับสุดยอดเลยนะครับนี่คือเหตุผลของการมี Subscribe นะครับ คุณผู้ชมครับการที่มีรายได้เยอะๆจาก Subscribe นั้นนะครับมีผลนะครับผมเชื่อว่าระบบการคำนวณการจ่ายผลตอบแทนของ YouTube นั้นนะครับเขาพิจารณามาจากสองส่วนนะครับหนึ่งคือจำนวน Subscribe หรือจำนวนผู้ติดตามนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดๆนะครับจำนวนผู้ติดตามก็คล้ายๆกับระบบเรตติ้งในทีวีบ้านเรานั่นเองนะครับการที่สปอตโฆษณาทีวีนะครับช่องหมายเลขจุดๆๆนะครับมีราคาแพงกว่าช่องนี้เหตุผลเหตุผลเดียวครับเพราะเขามีตัวเลขการันตีว่าเขามีผู้ติดตามรายการเขาตอนที่เขา on air นั้นมีคนชมเท่าไหร่ ในลักษณะนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณมีจำนวนผู้ติดตามมากมายขนาดนี้นะครับสิ่งที่จะทำให้คุณมีรายได้เยอะๆก็คือระบบ YouTube เขาจะ feed โฆษณาที่มีมูลค่าสูงๆมาลงโฆษณาในช่องนี้ไงล่ะครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้ PewDiePie ประสบความสำเร็จ และเช่นเดิมคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผมยังมีช่องตัวอย่างอีกหนึ่งช่องนะครับซึ่งผมอยากจะให้ช่องนี้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับน้องๆนะครับ ในอดีตผู้ใหญ่หลายคนอาจจะบอกว่าการเล่นเกมนั้นมันไร้สาระนะครับการเล่นเกมจะไปเป็นอาชีพได้อย่างไรนะครับแต่ผมอยากให้มาดูช่องนี้ครับช่อง เบลิเฟอร์ จะเปลี่ยนวิธีคิดอดีตของคุณนะครับว่าเด็กเล่นเกมนั้นสามารถทำเงินได้อย่างมากมายมหาศาลไปติดตามในช่องเขาดูครับ เบลิเฟอร์เนี่ยนะครับเป็นช่องที่เริ่มต้นตั้งแต่เป็นช่องที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะครับและเป็นช่องที่จัดอยู่ในหมวดเกมเริ่มต้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับวิดีโอยังไม่ได้เยอะเลยนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วิดีโอนะครับแต่ว่าสำหรับประเทศไทยนะครับมีผู้ติดตามมากทีเดียวก็คือ หกแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อย กว่าคนนะครับและที่สำคัญครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับยอดวิว หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านวิวนะครับโอ้โหน่าสนใจมากนะครับระบบ Social Blade เนี่ยประเมินว่า เบลิเฟอร์ เนี่ยจะสามารถทำเงินได้สูงสุดต่อเดือนก็คือ สามหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐต่อเดือนนะครับหรือตกเป็นต่อปีก็คือประมาณสัก สี่แสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดาเลยสำหรับเด็กเล่นเกมนะครับเราไปดูตัวอย่างกันครับว่ารายได้ตอนที่เราบันทึกเทปเนี่ยเขามีรายได้เท่าไหร่คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเด็กคนนี้หนุ่มน้อยคนไทยคนนี้สามารถทำเงินได้สูงสุดถึงหกร้อยหกสิบแปดเหรียญสหรัฐนะครับหกร้อยกว่าเหรียญวันนี้วันเดียวนะครับจากการเล่นเกมครับ เราทำธุรกิจอะไรครับเราถึงสามารถทำเงินได้เยอะขนาดนี้หกร้อยกว่าเหรียญนะฮะมากมายทีเดียวนะครับสำหรับเด็กเล่นเกมนะครับและเบลิเฟอร์นะครับสามารถที่จะผันตัวเองนะครับไปเป็นผู้นำด้านเกมด้านคน cast เกมนะครับโดยได้ไปจัดตั้งเว็บไซต์ต่างๆมากมายนะครับเราไปดูตัวอย่างของวิดีโอเขากันนะครับว่าวิดีโอของเบลิเฟอร์นั้นเป็นยังไงนะครับต้องขออภัยนะครับวิดีโอชุดนี้อาจจะมีเนื้อหารุนแรงนิดนึงผู้ปกครองต้องให้คำแนะนำคนที่ดูด้วยนะครับไปดูเลยครับ
สวัสดีครับ ผมคือเบลิเฟอร์ และนี่คือเกม Gundam Breaker สอง นะครับผม <laughs> เพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆครับ เมื่อวานนี้ซื้อภาคแรก วันรุ่งขึ้นภาคสองออกเลยนะ ใครจะหวังเนื้อเรื่องเกมนี้อย่าหวังนะครับ ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่น ผมบอกเลยว่าโง่มาก <laughs> มาลองควบคุมดูนะครับ กดสี่เหลี่ยมฟันดาบ สามเหลี่ยมฟันแรง ผมก็มีพื้นฐานมาจากภาคแรกแล้วนะ อ่า นี่กดโล่กันนะครับ วอลคอนบนหัว ซ่อมแซมแน่ๆ อันนี้ดูจากสัญลักษณ์ ดาบคู่ เย่ ตัวนี้เลย เปิดประตูไป เพิ่งคิดได้ว่าชอบมายองเนส ซื้อที่โลตัสก็ได้ บางยี่ห้อก็ขมนะ เหนียวไก่ดีกว่า ไปโว้ยสู้ๆ มา กด แอล หนึ่ง ยิงไกลนะครับ พื้นฐานจากภาคแรกที่เคยเล่นมาเมื่อวานนี้ สดๆ ภาพสวยดี ถือว่าใช้ได้ไม่น่าเกลียด อ่า กดสี่เหลี่ยมค้างนะครับ อ่า ยิง ยิงเข้าไปเอา แล้วก็เก็บของตามสเต็ป ไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับ สนุกไว้ก่อน เกม The Sims สี่นะครับ กับ Tammy Riffer ว้าวเย่ มาเล่นต่อจากของเดิมนะครับ คราวก่อนเราลืมอะไรไปนะ
หลังคา
หลังคาไหนสร้างหลังคายังไง
นี่นะคะก็ต้องกดขึ้นไปนะคะ
อ๋อโธ่
อย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากมา เอาเฮ้ย
อาทำอะไร อ๋อ อย่างนี้เหรอ
นี่จะทำให้รู้ไงว่าถ้าทำอย่างนั้นมันจะลากไม่ได้
อ๋อ โอเค โอเค ขอบคุณครับ
เออ มันตัวอย่างเล็กๆน้อย
ใส่ปล่องไฟด้วยจะได้ดูไฮโซ <laughs> เอาปล่องไฟอ่ะ
ๆ นี่
ดูดีมีสไตล์เอา
เอาไปไว้ ไว้ไหนดี
ไว้ตรงนั้นแหละ
ตรงเนี้ย
อ่า นั่นแหละ เหมือนเมนเผาศพดิ
ไปเย่
โอเค แล้วก็สร้างประตูหน่อย ไหนประตูอยู่ไหน นี่เลยนะครับ ประตูห้องน้ำ อ่า มันจะได้เท่ๆ ไว้ตรงนี้ เฮลเย่ เพื่อจะได้เข้าห้องนี้ได้นะครับ เราจะลบประตูตรงนี้ออกไงอ่ะ เราจะกั้นห้องอ่ะ
ไหน
เราอยากจะกั้นห้องตรงนี้เนี่ย อยากจะลบประตูออกทำไงอ่ะ
ก็กดที่ประตูแล้วก็ลบออก
อ่าไหนไหนทำดิ ไหนลบประตูไง อ๋อ เย้ โอเค นี่เป็นห้องทีวีนะครับ
ครับ
เพนเตอร์ นักวาดรูปเหรอ
อันนี้คือนักที่แบบเอาหนังสือมาคนอาหารกับ
อะไร นักปรุงอาหารดูดูมัน
อะไร อันนี้ก็ painter
เฮ้ย มีนักบินอวกาศ
อันนี้
สามสิบเอ็ด
อันนี้เราหยุดงานอยู่
อ๋อ นี่คือวันหยุด วันนี้วันอะไรดูตรงไหน
วันนี้วันวันจันทร์
อ๋อมีลูกศรชี้ หยุดงานทำอะไรดีอ่ะ
หยุดงานก็ต้องเล่นเกม
เราจะชวนเพื่อนบ้านมาเที่ยวบ้านเราได้ไหม
นี่ไงชวนเอาเหนื่อยนี่หว่าง่วง
อ้าว
นี่นี่เราดูช่องตรงนี้นี่มันมันมันพลังงานหมดแล้ว
อ๋อเหนื่อยเหรอ แล้วทำไงให้หายเหนื่อยอ่ะ
ต้องไปนอนหลับพักผ่อน อยู่ๆมาคุยได้ไงลุงโด
เออ ไม่เป็นไร ชวนชวนมา เรารักทุกคนนะ part ที่แล้วเราหาเรื่องเขาไว้
อันนี้เรารักทุกคน
อ่า เรา เรารักทุกคน เบิร์ดรักทุกคนเลย
อืม
<laughs>
เป็นยังไงบ้างล่ะครับ นี่แหละครับฝีมือของเบลิเฟอร์นะครับนอกจากนั้นนะครับเราลองไปดูวิดีโอที่เขาเพิ่งอัปโหลดขึ้นมานะครับว่ามีผู้ติดตามมากน้อยขนาดไหนนะครับสิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมามีการชมถึง ห้าพัน นะครับกว่าวิวนะครับถ้า สอง วันที่ผ่านมาเป็นแสนวิวเลยนะครับนี่คือความนิยมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเบลิเฟอร์ยังสามารถต่อยอดความสำเร็จของเขาเพราะเขาถือว่าเขาเป็นไอดอลของนักเล่นเกมนะครับก็ได้ไปจัดตั้งเว็บไซต์นะครับ เบลิเฟอร์ ดอท เน็ต นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่จะต่อยอดโอกาสหรือว่าต่อยอดความนิยมที่คนมีความนิยมในตัวเขานะครับวันนี้เขาเองก็ได้จัดตั้งเว็บไซต์เพื่อขายความที่เป็นแบรนด์ของเขาเบลิเฟอร์ก็คือเสื้อนะครับก็มีผู้คนให้ความสนใจมากมายราคาไม่เบาทีเดียวนะครับเมื่อคุณมีแบรนด์แล้วคุณก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มกับแบรนด์คุณได้ขนาดนี้ทีเดียวนะครับนี่แหละครับทั้งหมดในรายการในวันนี้นะครับสำหรับการนำเสนอบุคคลที่ประสบความสำเร็จคุณผู้ชมครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีบุคคลที่ประสบความสำเร็จอีกมากมายเลยในโลกของ YouTube จำสิ่งที่ผมบอกได้ใช่ไหมครับอะไรที่เคยมีในอดีตไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันทำไม่ได้นี่แหละครับโลกของ YouTube ในตอนต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ช่องของบุคคลหลายๆบุคคลมารวมกันเพื่อทำสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วเกิดเป็นรายได้ที่แล้วใช้ชื่อตัวเองว่า Expert Village และโมเดลความสำเร็จเจ้าของฉายาเที่ยวให้รวยสะใจนะครับเที่ยวอย่างไรให้รวยต้องติดตามในตอนต่อไป คุณผู้ชมครับหลายคนสนใจเรื่องของ YouTube นะครับตอนนี้เราเองได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจนะครับเข้ารับการฝึกอบรมฟรีนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ตามเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรตรงนี้นะครับที่สำคัญรับจำนวนจำกัดนะครับสำหรับคนที่โทรมาในรายการเท่านี้สิบท่านเท่านั้นนะครับสิบท่านเท่านั้นนะครับเราจะมีการอบรมขึ้นที่กรุงเทพแต่ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเราจะเปิดระบบการลงทะเบียนออนไลน์ท่านสามารถดูได้จากที่บ้านท่านเลยแต่ที่สำคัญสิบคนเท่านั้นโทรมาตอนนี้นะครับตอนที่รายการเรากำลังออกอากาศตามในเบอร์นี้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้ ไม่เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตวันนี้เพียงแค่ท่านเปลี่ยนวิธีคิดนะครับท่านมีความตั้งใจท่านอยากจะนำเสนอเรื่องราวของท่านนะครับวันนี้ YouTube ได้เปิดโอกาสให้ท่านแล้วด้วยโปรแกรม YouTube Partner Program นะครับผมอยากจะพูดถึงโมเดลทางธุรกิจให้ท่านฟังโมเดลหนึ่งนะครับวันนี้ถ้าท่านอยากจะผลิตรายการทีวีท่านต้องจ้างทีมงานต้องมีฝ่ายการตลาดนะครับต้องมีสตูดิโอ แต่วันนี้ YouTube Partner Program ลดขั้นตอนทุกอย่างออกไปครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว ท่านสามารถถ่ายรูปตัวท่านเอง ถ่ายรูปเหตุการณ์ที่ท่านพบเจอประสบนะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นบนช่องของ YouTube เพียงเท่านี้ครับ ท่านก็สามารถมีโอกาสรับรายได้จาก YouTube Partner Program และท่านที่สนใจนะครับ สามารถติดตามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็โซเชียลมีเดียที่ปรากฏด้านล่างนี้นะครับ ในตอนถัดไปผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่อง Expert Village และผู้ชายที่ใช้สมญานามว่าเที่ยวให้รวยสะใจ วันนี้ผมสัตพล ซี อี โอ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนในช่วง Expert Online อย่าลืมติดตามรับชมตอนต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ผมไปแล้วแล้วพบกันสวัสดีครับ